อยากร้ายกับฉัน ก่อนทำไม ร้ายขึ้นไปเรื่องแรงสักคน ความ
มานี่ ฉันรู้นะว่าแกจำได้ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นที่น้ำตกอะ แต่แกตัดสินใจได้ดีนะที่หุบปากไว้ เพราะไม่งั้นเนี่ยแกโดนหนักกว่านี้อีก ฉันจะขอเตือนแกไว้นะ พี่ศิลาเนี่ยเป็นผู้ชายของฉัน แกต้องอย่ามายุ่ง เพราะว่าถ้าแกไม่เชื่อฉัน ครั้งหน้าเนี่ยแกจะไม่รอดมาเหมือนครั้งนี้แน่นอน จำไว้
บอกว่าเดี๋ยวนี้นะแม่บุตรไปไหน
บ่าวไม่รู้เจ้าค่ะ
มึงไม่รู้ได้ยังไง มึงเป็นบ่าวติดตัวแม่บุตร นายมึงไปไหนไม่รู้ได้ยังไงฮะ
ก็บ่าวไม่รู้จริงๆเจ้าค่ะบ่าวเห็นคุณพุทธจีบครั้งสุดท้ายก็คุณพุทธจีบบอกว่าจะมาทำกับแกไม่น่าเจ้าคุณให้บ่าวไปทำความสะอาดเจ้าค่ะพอบ่าวทำความสะอาดเสร็จบ่าวก็กลับเข้าไปเห็นจานกับแก้มวางอยู่แต่ตัวคุณพุทธจีบไม่รู้ไปไหนแล้วเจ้าค่ะเออแต่ว่าคุณประจักษ์ออกตามหาแล้วนะเจ้าค่ะ
ไอ้กัน มึงเกณฑ์บ่าวผู้ชายทุกคนนะไปตามหาแม่บุตรเดี๋ยวนี้เลย
คุณพี่คะ มันมืดแล้วนะคะแล้วฝนก็ตกด้วย ถ้าออกไปตามหาตอนนี้นี่มันก็อันตรายไปเปล่าๆนะคะ
แล้วฉันจะทำยังไงฮะให้ฉันนั่งอยู่เฉยเหรอฉันทำไม่ได้หรอกนะ
แต่ยายแจ่มก็บอกไปแล้วนี่คะว่าประจักษ์ตามหาอยู่ดิฉันเชื่อค่ะว่าประจักษ์จะต้องตามหาจนเจอค่ะ
เฮ้ย
ฉันขอโทษนะพุจิ ขืนปล่อยให้เธอใส่เสื้อผ้าเปียกแบบนี้ เธอเป็นปอดบวมตายแน่
นี่ ตื่นสิสิตื่นตื่นตื่นอย่าตายนะอย่าตายนะ นี่นี่อย่าตายนะอย่าตายนะ ฟื้นสิ ฟื้นนี่อย่าตายนะ ช่วยกันช่วยกันเอาลุกขึ้นมา ขึ้นมา อย่าตายนะ เฮ้ยยังไม่ฟื้นเลยอ่ะอย่าตายนะคุณ คุณคุณ
แผลหายดีแล้วหรือยัง
นี่ค่ะแผลที่ท้องหายดีแล้วค่ะเหลือแต่แผลเป็น
นี่เอาลงก่อน พี่กุล นี่ถ้าเธอโตเป็นสาวขึ้นกว่านี้อย่าไปเปิดพุงแบบนี้ให้ใครดูอีกนะมันไม่ดี
ไม่ดียังไงเหรอคะ
ก็เธอเป็นผู้หญิง
ไม่ได้เกิดมาร้ายโดยสันดานไม่ใช่ฉันไม่กลัวบาปเวร
พี่พยอม ช่วยฉันด้วย อย่าปล่อยให้ฉันตายนะ ฉันต้องตายไม่ได้ ฉันต้องแก้แค้นให้พี่ ให้พ่อ ให้แม่ของเราก่อนนะ ช่วยฉันด้วยนะพี่พยอม
ใครที่ทำจะต้องช้ำเท่านั้นเช่นกัน
พุจีบ เธอคือพี่กุลจริงๆด้วย
ไม่เหลื ไม่มีให้ใคร ฉันจะดับไฟแค้นด้วยน้ำตา จากดวงตาที่เคยเย้ยฉันในใจ ให้ได้รู้สิ่งนั้นที่ฉันต้องทน อยากร้ายกับฉัน ก่อนทำไม ร้ายขึ้นไปเรื่องแรงสักคน ความแค้นใจของคนที่ต้องปวดร้าวเข้าใจ ขึ้นไหมให้สายสมกับสิ่งที่ทำทุกเวรกรรมยินดีจะใช้
พี่กุล
หากว่าฉันจะตายก็ต้องตายตกตามกัน ร้ายกับฉัน ก่อนทำไม ร้ายขึ้นไปเรื่องแรงสักคน ความแค้นใจของคน
จนป่านนี้แม่ผู้จีบยังไม่กลับมาอีก ประจักษ์ก็พลอยหายตัวไปด้วยอีกคน
นั่นน่ะสิคะคุณพี่ ดิฉันก็เป็นห่วงประจักษ์เหลือเกิน หายไปแบบนี้เนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่า
ผมจะออกไปตามหาน้าประจักษ์กับคุณนาผู้จีบเองครับ
ผมไปด้วยครับ
ไม่ได้นะพบ ฝนตกแบบนี้เนี่ยมันอันตราย แม่ไม่ให้ไป
แต่ผมเป็นห่วงน้าประจักษ์นี่ครับ
แม่เชื่อว่าน้าเนี่ยดูแลตัวเองได้
แล้วคุณนาผู้จีบล่ะครับ
เขาโตแล้วก็ดูแลตัวเองได้เหมือนกันแหละค่ะ เจ้าคุณพ่อ
พ่อเองก็เป็นห่วงแม่ของเจ้าเหมือนกันนะ แต่ถ้าหากเราตามหากันตอนนี้ จะเป็นอันตรายกันไปหมด พ่อสัญญานะ ฝนหยุดตกเมื่อไหร่พ่อจะตามหาแม่เจ้าด้วยตัวของพ่อเอง
หยุดเถอะนะพี่กุลหยุดเถอะ
ไม่
หยุด
ฉันไม่หยุด
หยุดก่อนทุกทุกอย่างจะสายเกินไป
ฉันไม่มีวันหยุดนอกจากคุณจะต้องฆ่าฉัน ให้ตายตามครอบครัวของฉันไปนั่นแหละ
ฉันเคยเจ็บแค่ไหนใครที่ทำ
ดูจบตอนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe YouTube ช่อง แปด ค่ะ